ใส่ข้าวเหนียวฮ้อน
เอา
ไอเมีย
ก่อนถึงแล้วมาหากูได้
เมียต้องเอาใจเมีย คือว่าคือว่า
เคยปวดครับ
เอาสบายดีเมื่อนี้ Saturday night สิมาจัดปาร์ตี้ birthday ลูกพี่ ครบรอบ หกสิบเก้า ปี
ไปอ่ะไป
ส้มตำทอด
อันนี้สบายดีเลย
สบายดี เจอกันอีกแล้วเหรอ
บ่เห็นโดดงานเก่าเนาะ
โอ้โห
ได้ได้
อันนี้แหละเนาะ อันนี้แหละคำว่า เอายังมาแลกกับเอาเนี่ยเอาคำนี้ก่อน
ธรรมดาเนาะ
คำแรกคำแรกเอาคำนี้ก่อน
ครับผลงาน
งามบ่งามค่อยว่ากันเนาะพี่น้อง มา
เอามาปะเนี่ยสบายดีสาวๆมีแต่วัยรุ่น
มาเด้อ
โบเฮโดดโบเฮโดดก็ไม่พูดเจ้าสู้เลย
เอากันไอ้ตัวนี้เอา thank you thank you bro thank you
โอ้แต่งตัวน่ารักจังเลยพี่
มามาแต่งกันไปแต่งยี่หน่อยนี่อันนี้ของสำรอง
เห็นบ่ถ้าเชื่อยกโป้เนี่ยจื้อไว้ดาวโอเค
ว่าจะได้พ้นอ่ะออกมาได้ละว่าสักอย่างเราบอกเขาพูดสักอย่าง
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เศร้าได้
เฮ้ยสักพูดก็ได้สักอย่างสักอย่างวันนี้
สบายดี
คือโทรหาไอ้ทองเหรอ
อ่ะไอ้พ่อจะได้
สบายดีเด้อ
โอ้เจ็บไว้เลยนี่จะกวดนี่
จับกวดเลย birthday อะไรไง
บ่ได้เนี่ย
น้องนุ่งเข้ามา happy birthday อะไรไงเด้อ
สุดยอดสุดยอดกินเลยเชียวจนไหนเมาเลยเอ้าแต่ใส่กินอย่างเรา
ลาบไก่
อ๋อลองชิมดูเอาลาบไก่อ่ะมาจากเซเดโก้เลยพี่น้องเด้อเนี่ย
ลาบหมูลาบหมู
เอาลาบไก่เออ
ลาบหมู
ลาบหมูอ่ะโอ้ตายอ่ะนึกว่า
สบายดี
นึกว่าดารามาเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ย
มาแต่เซนเดโกเด้อ คนเก่าเซนเดโก
มาใหม่อ่ะ
สบายดี
จอยลงหลายเนาะ
โอ้ยขอบใจขอบใจ
จอยนี่คือดาราเนี่ยนะแต่งตัวน่ารักจังเลยนะครับ
โอ้ยขอบคุณ
ดอกไม้ดอกไม้งามหลายดอกไม้พี่น้องหมากไม้อันนี้ของหวานนะของหวานพวกนะพวกสามสิกมูโคมาที่เฮาไปเบิ่งอาหาร โอ้สบายดีนะ
สบายดี
ดูเห็นโดนแต่งตัวเซ็กซี่
บ่อยากมาบ่อยากมาที่ก็เวลาเดิมเนาะ
เอาเบิ่งอาหาร
lobster
lobster noodle lobster.
Noodle lobster noodle นะพี่น้องนะเฮ noodle เนาะ lobster noodle โอ้มันจะกิน
เดี๋ยวไปเอาอัน
ทอดนก นกกระเทียม นกกระเทียม
Hey, the light start here, okay?
ไส้กรอกไส้กรอกเฮ้ยตักไปให้เมย์แม่จ้ะ
ตักเราเลยตักโอเค lobster
อันนี้กะเพราไก่กะเพราไก่กะเพรากะเพราบ้านๆลาบหมูลาบหมูอันนี้ผัดเผ็ดปลาดุก สูตรพิษณุโลก
เดี๋ยวไปเอาน้ำซุปกิน
โอ้ผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้องผัดเผ็ดปลาดุกเด้อแล้วก็หมูแดดเดียว อันนี้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้นะพี่น้องตำบักหุ่งทอดตำบักหุ่งทอดอันนี้ก็มีซีเฮ็ดฮอตพอตฮอตพอตบัดนี้ลูกพี่ใหญ่นี่เนี่ยมื้อนี้หากะสี่สิบห้าปีได้อพี่น้องอีกอีกสามปีไปฝากแบงค์ไว้ก่อน
ฝากแบงค์
แบงค์ออมสิน
ได้ดอกไหมพี่ฝากแบงค์ได้ได้ดอกไหม
อันนี้กำลังวอร์มอัพ
อีกยี่สิบห้าปีครบร้อยเลยอีกยี่สิบห้าปีครบร้อยใช่แค่ยี่สิบห้าปีแค่ยี่สิบห้า
อันนั้นนะกำลังกำลังอันนี้กำลัง warm up
เอากินน้องเศร้าตัวมาบัดนี่
โอ้ตอนพวกเขายังจังหน่อยก่อนนะจ๊ะ
เอาเด้อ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 
อันนี้ทอดนกทอดนก
ท่านจอนท่านจอน
อ่าน้อยออกมาเด้อ
เด้อเด้อเด้อของแท้เด้อเด้อ
เออลองมาดูลองดูไอ้
เดี๋ยวเอาตัวนี้นะ
โอ้แซ่บบ่นกกระเทียมมันเราจะจัดจัดชุดใหญ่ฮอตพอต
นกกระตอด
เออนะอันนี้อันนี้อันนี้ว่ากินไปเรื่อยเนาะแก้มไปเรื่อย
เอออันนี้เป็นมากับรองหัวหน้าคน
อันนี้อันนี้อันนี้แขกนะแขก
หัวหน้าแขกหัวหน้า
แขกคอมโมนาเลยพี่น้อง
ไม่ได้ออกมาเยี่ยมยามประชาชน
ออกมาเยี่ยมยามประชาชน
นั่งไม่ตุ้ยหมดไหม
ตุ้ยมานั่งอีกสัก
นั่งมาได้เดี๋ยวสิบปลายคนบ่
สิไปคนเย็นเรากันไป
เออ
ส่วนหน่อไม้พี่
รถไปตั้งหาก
เออไอ้แต่หากไอ้เอาแค่บักท็อป
ก็ได้กะเพราไก่บ้านนะกะเพรากะเพรากะเพราเมืองละเมืองไทยจริงๆนะเนี่ย
นี่แล้วด้วยไป
มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เข้าไป
ว่ามึงอ่ะ
on the way on the way
เอาอันแพลนแล้ว ผู้หญิงคนรถ
อร่อยป่ะ
คนสิยังเล่ากัน
อร่อยครับทานเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในเมือง
ไปบอกเขาไป
ไปไหวป่ะ
ผมไป
ไปของ
ว่าขบวนรู้จัก
แม่งมันรอมันรอวีซ่า
ไอ้ท้อง
รอวีซ่า
เราไปขอ
อะไร
บอกลูกมานี่
หน้าตาดูหน้าตาเหมือนพระเอกนะโอ้ทำไมพูดนะพ่อนะจ๊ะ
รอวีซ่า
ของลูก
ขบวนจากไอ้ทองว่าเขาบอกกันเนี่ย
อร่อยป่ะ
ว่าที่บอกไปนะ
ลองชิมเลย
เออใส่แล้วเราก็
มือไม่โดนแล้วลูก
นะได้นะได้ทานป่ะ
มันแข็ง
พริกหน่อยไหมจะพริกหน่อยไหมลูกโดดไหม
คือนี่ก็มาบ้านเรา
นะ
เยอะไอ้อยู่
เอาลูกโดดโดดเอาไหม
อ่า
เออแก้ไปเรื่อยนะเออจะเออเวลาเยอะๆหากันสตาร์ทเนี่ยเอาพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้ของหวานพี่น้องเยอะแยะ How's food? Good? Good. Yeah. It's spicy. Yeah? Be careful. แซ่บบ่ซาซา
Very good.
ยกมือหนึ่งอ่ะก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องคนรู้ผู้ดีแท้เนี่ยนะ
ผู้ใดเมียสั่งที่บอก
เมียสั่ง
เมียสั่งที่บอก
ตะคาตะคาเมีย
ใบเมา
บอตะคาเมียให้ขึ้นเราติ้งนี่โอ้
ยังยังบ่ทันเชิงเชือดมันเด้อ
มึงนั่งอยู่บนเดียวเด้อมึงต้องใหญ่เด้อ
เมียไปตลาดให้เมียกลับมาก่อนเขาลุกโอเค
ให้เซียวห้องเพลงก่อน
เออไอ้ลูกพี่เป็นยังไงแซ่บบ่
มันได้อยู่มันมัน
อย่ากินหลายได้อ lobster นะความดันคือตั้งส้มกันนะลูกพี่
สองตอนหลายแล้ว
แซ่บบ่เป็นยังไง
เฮ้ยแซ่บกูขอให้เลยมือไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายวางมาคำใหญ่แฮะ
กิน lobster เอ้ยกำลังจะกินอยู่
เออเอ้ยหมอพูด
lobster มาเด้อกิน lobster
โอ้น่ากินขนาดเนาะโอ้พูดนะ
อืม
โอ้ yummy yummy
Yummy
หอมขนาดเนาะหอมพริกไทยเอาลองชิมมาดูรสชาติเป็นยังไงลองกัดจากปากดูคำยังไงไม่รู้ว่ารสชาติแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนาะพอได้เนาะ
แซ่บ
ผ่านเนาะ
แซ่บแซ่บห้านนี่ไปกินเด้อ
ร้านนิพอร์ตเลยพี่น้อง
แม่นะ
เออ
โอ้
วันนี้ birthday พี่ก้าวเด้อนี่เด้อ
เออ
มีอาหารหลายอย่าง
สารพัดเนาะเอ้ยเนาะ
เออ มีลาบหมู ผัดกะเพราไก่ล็อบสเตอร์
อันนี้กับแก้มเนาะกับแก้มเนาะ
ของกับแก้ม
เอออันนี้อันนี้ main main
เมนูเมนูกับแก้มตัวนี้นะ
เมนูกับแก้ม
แล้วก็มีอ่าซีนจุ่มเด้อเด้อซาบูซาบู
เอายังน้ำแกงนี่
โอ้แล้วมีน้ำแกงน้ำเด้อมาเด้อมาเด้อยกยกน้ำแกง
ลองชิม lobster ผมดูว่า รสชาติสิผ่านดีกว่าหอมเนาะหอมบ่
หอมหอมโอ้พริกไทยพริกไทยพริกไทย
พูดนะ
โอ้ยเบิ่งสิกินให้เบิ่ง
เป็นยังไงเป็นยังไง
รสชาติ
รสชาติได้บ่ผ่านกลมกล่อม
ผ่าน
มาแม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
คนเราไปบนเลยหาเรื่องคนเลย
กูมันมันบ่รู้กูดิ
บ่มีคอเลย
ปล่อยให้บาร์เทนเดอร์กินข้าวก่อนหาก็เลิกเวียกว่าเชียว
เออ
ว่ามึงเฮ็ดไปหาสเต็กหลายแท้
เอ้ยพวกที่ขึ้นบ้านมันอยู่นั่นง่อยพี่ก้าวของง่อยกูก็
สั่น
ไม่เป็นเหมือนอะไรพวกขึ้นบ้านเด้อ
ข่าวว่าได้ยินข่าวว่าได้แฟนมาเลยสิพาไปเด็กทำมาหักสเต็กเพื่อน
เอาแฟนบ่ดีอีก
โอ้
นี่มา
ข่าวอ่ะเมียกลับคืนทั้งคืนมากำลัง
เฮ้ยหามก็ไปนักนะเลยไม่กูก็เศร้าละ
เออ
เขาเอา
เจ้าเรื่องนี่
อย่างนั้น
เพราะว่าบ่บ่มึงอย่าไปเปลี่ยนเรามันมาบ่บ่ต้องเปลี่ยนนะมา
ตาปวดเข้าไป
เอาประเทศเรา
น้องชายเขาไม่สนเขาแล้ว
โอ้น้องชายเนี่ยบ่บ่ได้
มันเดินหน้า มันเดินหน้าเขาเดินกับหลัง
อร่อยพี่
บางทีไม่เดินหน้าเขาเดินกับหลัง
อร่อยพี่เด้อ
เออไม่เชื่อน้องชาย
สุดยอด
เอาว่าไปเนาะว่าไปบางทีว่าไป
นี่ไก่บ้านเป็นไงกะเพราไก่บ้านโอเคไหม
น้องชายกูเขาเดินหลัง
กะเพรา
เขาเดินหน้า
กะเพรามาจากประเทศลาวเอ้ยประเทศไทยจริงๆนะ
ว่าไปเนาะบางทีเขาขึ้นรอด
ของเฟโน่
ลูกเสือมึงก็
ลูกพี่จะจอกแล้วลูกพี่
มึงก็ผิดพลาด
โอ้หลังเลยเนี่ยกูไปนอนแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยเจ้า
เอาชิมเอาชิม
เอาอย่างเดียว
เอาอย่างก็ได้นะ
เอาเกี๊ยวอันนั้นนั่น
เป็นยังไงลูกพี่
ซุปหน่อไม้แล้วเจ้า
เออ
ล็อบสเตอร์เห็นไหมเนี่ยแซ่บไหม
แซ่บกินหลายตั้งส่งเกิดได้มา
ก็ลายมาแล้วเนาะกินกินอิ่มแล้วก็พอแล้ว
เดี๋ยวยังขึ้นบุขึ้น
กินอิ่มแล้วก็เซา
เกี๊ยวหน่อไม้เจ้าซุปหน่อไม้นี่แหละวะ
เอาเปิ้ลแห่งแล้วเลย
กำลังสิฮอตฮอตเนี่ยฮอตฮอตอันนี้สายงาม
ยังน้อยอยู่ตะกี้ยังน้อยโอ้ยยังได้เนี่ย
ไอ้บางที
กินหลายเลยจะได้เมาเลย
ซุปเปอร์ออกมาใหม่ๆปีแปดสองเลย
สุดยอดเลย
ไอ้น้อยออกมาใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยปีแปดสอง
ลองลองดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
พวกไอ้ลงไป
ผัดกะเพราด้วย
ซุปเปอร์
กะเพราคนนี้
กะเพรากะเพราไก่
อ่าอ่าสองร้อยนิสสันสองร้อยแข่งกันลงภู
แซ่บโอ้ย
มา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 
โอ้กินอย่างเรื่อย
โอ้หลายอย่างเด้
หลายอย่างเนาะ
มาแม่
ลอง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 มาทุกอย่างตัวไหนแซ่บกินหลายโอเค
สิมาทายเอาอีก
ไม่มีว่าสิลองมาทุกอย่างลองตัวแรกก็ลองส้มตำทอด
เออลองตัว
ส้มตำทอดในน้ำมันหนึ่งในกลุ่มกลุ่มรถจักรมาเดี๋ยวสุดยอด
เด้อบังเด้อ
เออ
โอ้ยคือบุหลมปะ
แม่คนว่า
แบบยูทูบนะ
เอาโซ่ไปมาดู
อืม
สุดยอด เต็มเลยแล้วจัดชุดใหญ่เราแซ่เป็นสิบสิบห้าขวดจัดชุดใหญ่สองสองมือสองมือสองคืนมือนี่นะรับรองมัวแน่นอนพี่น้องติดตามกันยาวๆเด้อ
อยู่น้ำคอยมือ
ว่า
ว่ามาจากเมืองลาว
เจ้าลืมได้นะตีนเด้ออย่าลืม
เจ้าภาพนะมาจากเมืองลาว
โอ้เรียกอันนี้มันต้องโตโยต้า
You know that Hawaii supermarket? Uh-huh. It's right
อายุวัน
อันนี้มัน
อันนี้สามร้อย
Yes, it's just a corner.
ก็อยู่มาเจอกันคือเก่าเนาะ Laos LA ลินเกฮาปาปี้ปาร์ตี้ชีวิตคนลาวเขาก็จะยังซี่แหละมีเกณฑ์
ภาคมี
สองร้อยแอสแท็ก
พอสมัยกี้ภาคมีมีต้นพิการมีภาคนะจะว่าอย่างซูปราคนซื้อนะสปอร์ตนะบัตรเพลงมาก็ซื้อภาคมีนะ
เฮ้ยคำ
กับไอ้มึงกับไอ้มึงนี่ใครอะชั่วคนไหน
ยูทูบเบอร์เปิดอยู่อยู่
คันดังมาเสาหน้าขอจากสิบเปอร์เซ็นต์
นี่จบขึ้นกูนี่เช็ดเสือดิ
ก็ได้กันอยู่วะพวกเห็นอันนี้มันก็ได้เงินกันอยู่โทรมาบอกมันไม่พอหลายอีหลีแล้วก็ได้
ไม่ยังเนี่ยหัวหน้ากินนี่ยังไงโอ้อ่าอันนี้เขาเรียกว่าผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ
ปลาดุกปลาดุกกรอบนะ
จ้า
นี่อร่อยไหม
ครับอร่อยมาก
แซ่บแซ่บนะถ้ามีข้าวสวยนี่อร่อยนะ
lobster noodle นะ
lobster noodle
อันลูกพี่ซื้อมาลองชิมดูรสชาติ
เอาซิมึงดูโอ้แซ่บนะแซ่บป่ะ
รสชาติมันสดรสชาติกลมๆเค็มๆนัวๆได้ได้
ได้ได้เนาะมีข้าวสวยก็น่าอร่อยเนาะเอากินกับเลยนะ
หอมกระเทียมหอมกระเทียม
แก้มเราเนี่ย
หอมกระเทียม
แซ่บ
โอ้มามาได้ลอง
เลียตีนเลียมือเนาะมีอย่างอีกวะนี่
ลองไข่ lobster พี่น้อง เห็นบอกไข่
ผัดไข่วะนี่
อันนี้ไข่ lobster เลยเนี่ย อันนี้ไข่ lobster
แซ่บเลย
โอ้ครับ ครับ สุดยอด
กินแล้วน้ำลายเหยพวกเรา
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว
เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ นักทายกับหิวกันเด้อไม่กินล้อหน้ากัน
น้ำแกง
ไปไหนได้
อ้าว อันนี้ก็ไข่ไข่เป็ดเด้อพี่น้องไข่เป็ด ไข่เป็ด กินธรรมดา
ซุปหน่อไม้อร่อย
ส้มอันนี้กินกับส้มตำทอด
เล็กมาพัน
มา มาดิ มาลอง เชียงใหม่กับไข่เป็ด มา
อร่อยเลยใส่แน่หน่อย
ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินแก้เมา
เมียมา
ตอนเมียมาอยู่
อันนั้นอันนั้นมาทั้งไก่เนี่ยนะ
มันเก่งนี่อย่างตัวนี้
เอาแค่นี้กูสิลงไข่วันนี้นะ ก่อนสิเมื่อมาหากูแล้ว
รักเมียต้องเอาใจเมีย อย่าให้เสียใจเมีย
อย่าให้เสีย ลูกผู้ชาย
คือว่านะ
ไก่ฟอร์ดหักเมียนี่น้องวันยอมมาแท้
อยู่กับเมียมาเส้นหัว